กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่าน และคุณก็อยู่กับผม ต้าเอง
ต้าไหน
ต้าที่ตัวเล็กๆ น่ารักปุ๊กปิ๊ก
ไม่เห็นรู้จักเลยรู้จักแต่อีกต้าหนึ่ง
แล้วรู้จักต้าไหนอ่ะ
ต้าที่เป็นสังคังหัดรู้จักรักษาความสะอาดบ้างสิวะ
โอ๊ยตายแล้วนกน่าเกลียดโอ๊ยนกเป็นสังคังโอ๊ยน้ำไม่อาบ
สังคังมันรักษาหายได้
โอ๊ย นกสังคัง
พอคิดๆดูแล้วต้าก็ไม่น่ากลับมาให้พวกมันด่าเลยเนาะ
หัดอาบซะบ้างนะน้ำอ่ะ
หมายถึงซาต้า
เจ้าของช่องกับคนดู
และวันนี้สายการบินซาต้าแอร์ไลน์
ฟรี Wi-Fi และสังคังทุกที่นั่ง
ได้กลับมาเปิดใช้บริการอีกรอบ และคุณผู้ชมทุกท่านได้โปรดกดไลค์หนึ่งครั้ง เพื่อเป็นค่าตั๋ว
ค่าอะไรนะ
โอ๊ยตายแล้วขี้หกแล้วเหลาเกิดเป็นนกสังคังไม่พอแถมขี้หกอีก
เอามาค่าทางตับได้ไหม มาตัวกันทำไมโอ้ตายเลยคนขี้โกหก
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่สายการบินซาต้าแอร์ไลน์
หัวใจจะวายที่โปรยลงมามากมายนั่นคือสังคัง
โอ๊ยไอ้นกสกปรกเอ้ย
หัดอาบน้ำบ้างถือว่าบอกแล้วว่าสังคังรักษาได้รู้จักไหมซีบ้าโลชั่นนะ
สังคังนี่มันรักษาได้ โอ๊ยตายแล้วสีมาโลชั่นสปอนเซอร์จีจีโอ๊ยเกินไปมึงโหดโพด
ก็รู้ทั้งรู้ตรงได้เป็นจุดอับแทนที่จะรักษาความสะอาด
เฮ้ย สังคังแตง
เจ้าของช่องไม่น่าจับกูมาทำคอนเทนต์เลย เอาเป็นว่าถ้าใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเองแบบ 100% และทุกครั้งการเติม อย่าลืมใส่ Code ส่วนลดของเจ้าของช่อง เพื่อรับส่วนลดอีก 1% ทุกครั้งการเติม 100 บาท จะได้รับ Clever Coin แบบคูณ 2 ลดสูงสุดมากมายถึง 25% เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
ไม่เห็นตลกเลย
สงสัยเป็นมุกตลกของบราซิล
ไปแล้วเว้ย
กล่าวสวัสดีผู้โดยสารทุกท่าน
โอ้โหไปแล้วจ้า
และจุดหมายปลายทางของสายการบินณครั้งนี้ก็คือบราซิล
โอ้ โคตรพิมหากาบโปรยสังขังนะบาซิล แล้วทำไมไม่รีบรักษาให้มันหายวะฮะมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีการรักษาให้มันหายมันก็จะได้เลิกคันสักทีเป็นสังขังนะทรมาน
โอ๊ยตายแล้วสังคังบราซิลตายแล้วโอ๊ย จบแล้ว จีจี โอ๊ยสังคังบราซิล
จอดป้าย
โบกค่ะโบกเครื่องบิน
จอดป้าย ในขณะนี้เครื่องบินของเรากำลังจอดป้ายเพื่อรับผู้โดยสารเพิ่มเติม
โบกเครื่องบิน โบกค่ะโบกโอ้ย
รอเลี้ยวสนใจจะไปดูสุดยอดนักเตะของบราซิลกันไหม
ยา ใครกันเหรอสุดยอดนักเตะของบราซิล
บราซิลขึ้นชื่อเรื่องฟุตบอลดังนั้นจะพาไปดูโรนัลโด
โอ้ยตายแล้วโรนัลโดอยู่บราซิลโอ้ยจาน
โอ้โหเกิน โอ้ยโรนัลโดบราซิลโอ้ยโรนัลโดแตง
ณขณะนี้สภาพอากาศเกิดพายุฝนโหมกระหน่ำมีหิมะตกเป็นจำนวนมากดังนั้นทุกคนได้โปรดระมัดระวังอากาศร้อน
จริง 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 จริงเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวกัปตันผมรู้สึกมันแปลกๆพายุฝนโหมกระหน่ำหิมะตกและระวังอากาศร้อน มึงอยู่โลกกูเม่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ พอดีว่าเครื่องบินของเราบินผ่านทวีปมืด
ใครไม่ได้ดูการ์ตูนคราวนี้ก็งงเป็นไก่ตาแตกก็บอกเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซาต้าแอร์ไลน์สวัสดีรอเลี้ยวมา
อะไรวะ โบกค่ะโบกโบกเครื่องบิน
โบกเครื่องบินเหรอ
ไอ้เหม็นสัง
อุ๊ยเพน
ไอ้ขึ้นเครื่องเนี่ยไอ้
ตอนนี้ผู้โดยสารเต็มแล้วขออนุญาตเตะลงเครื่อง
ขึ้นเครื่องอะ
น้ำตากูแทบไหลมีการโบกเครื่องบินไม่พอยังมีการไล่ผู้โดยสารลงระหว่างทางอยู่เฮ้ยมึงเครื่องบินนะเฮ้ย สายการบินสังคัง แล้วไม่รีบรักษาให้มันหายแล้วก็รู้ว่าสังคังน่ะมันขาดแล้วมันทิ้งร่องรอยไว้โอ้ย
โอ๊ยตายแล้วสังคังโอ๊ย กัปตันเป็นสังคัง โอ๊ยกัปตันเป็นสั งคัง
เที่ยวบินครั้งนี้คือเที่ยวบินบราซิลดังนั้นเราจะบินแบบบราซิล
เฮ้ย จริง เฮ้ยว้ายอะไรเหม็นๆตายแล้วโอ๊ยสังคัง
บินแบบบราซิลคาป้อมแบบบราซิล
เนี่ยเห็นไหมพี่ชายที่มันยิงมาแป๊กๆก่อนนะเนี่ยไม่ขำกันผมบอกแล้วมันเป็นมุกบราซิล
ถ้าเป็นคนบราซิลต้องขี้แตกแน่เลย
ไอ้จ๋าขึ้นเครื่อง
สวัสดีครับผู้โดยสารโบกเครื่องบินกลางทางดังนั้นจอดครับ
ไอ้จ๋าเดี๋ยว ไอ้ว่างๆสระผมหน่อยนะรังแคมันร่วงโดนหนูเนี่ย
โอ้ยสบายใจได้ทาร่านั่นไม่ใช่รังแคแค่สังคังเอง
อ๋อ แล้วทำไมไม่รักษาให้มันหายล่ะแล้วมาเป็นกัปตันแล้วมาเป็นสังคังแบบนั้นมันดูไม่ได
ก็หัดรักษาความสะอาดบ้างสิว่าก็รู้ว่าตัวเองเป็นกัปตันสายการบินเป็นสังคังแบบนี้มันดูไม่ดี
้ เฮ้ย สังคังลวงตา
สังคังหลวงตาม แล้วสังคังหลวงตามันคืออะไรวะ โอ้ ผ้าเกงหลุดเลย สังคังลวงตา แล้วมันคืออะไรวะ
เนี่ยเห็นไหมมันขำอยู่คนเดียวบอกแล้วถ้าเป็นคนบราซิลต้องตลกแน่นอนเลยเฮ้ยมุกบราซิล
เรียนผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้ไฟล์บินของเราใกล้จะถึงจุดหมายณบราซิลแล้วได้โปรดรัดเข็มขัดให้แน่นเตรียมรับแรงกระแทก
เฮ้ย ยิงเย้ย เฮ้ย ยี่ โอ้โอ้ยิง ยิง แงแง ปั่นเลยปั่นเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกมีอะไรแปลกๆ
รัดเข็มขั
เงียนฟืบ
ดให้แน่น
อ๋อเพนบินไม่ข้ามคือ
คือแตง
สายการบินซาต้าแอร์ไลน์ขอกล่าวขอโทษผู้โดยสารทุกท่านที่ไม่สามารถพาท่านไปถึงบราซิลได้
อ้าวเฮ้ยกัปตันนั่งตั้งนานตอนนี้ถึงไหน
กัมพูชา
โอ้ยกัปตันสังขารไอ้กูจะไปบราซิล
โอ๊ยจบแล้วกูว่าจะไปดูโรนัลโดที่บราซิล
บราซิลก็ไม่มีโรนัลโดโอ้ย
และเนื่องด้วยความผิดพลาดของสายการบินเรา เราขอกล่าวขอโทษและคืนเงินเต็มจำนวนพร้อมกับสังคังอีกคนละ EA
เอาแค่เงินได้ไม่ไอ้สังคังเนี่ยกูไม่อยากได้ไม่อยากได้
งั้นขอใหม่อีกรอบหนึ่งสายการบินซาต้าแอร์ไลน์เปิดให้บริการอีกแล้วจ้า
ซาต้าแอร์ไลน์ที่นั่งสบายเพราะมากมายด้วยสังคัง
โอ๊ยตายแล้วที่นั่งไม่สะอาดไม่ผ่านอย.
และมึงไม่ล้างที่นั่งให้ลูกค้าว่ามันเป็นสังคังติดเนี่ยมันสามารถติดต่อกันได้ไอ้โรคนี้มันเป็นโรคติดต่อหัดรักษาความสะอาดบ้างสิว่าโอ๊ย
ตายแล้วโอ๊ยที่นั่งเป็นสังคังโอ๊ย โอ๊ยหลังน้ำตา
เมนซาต้า
เมียนซาตาหลังน้ำตาโอ๊ยเมียนซาตาแตง
เป้าหมายการเดินทางครั้งนี้ก็ยังเป็นบราซิล
โกโกวาโอ๊ยโกโกวา โกโกวา
จอดรับลูกค้ากลางทาง
โอ๊ย โกโกวาไม่ได้จะโบกเครื่องบินโกโกวาจะโบกรถเมล์จากสุขุมวิทไปญี่ปุ่น
รถเมล์สายไหนว่าสุขุมวิทญี่ปุ่น
เนื่องจากเข้าน่านฟ้าขอ้งบราซิล
ต้นไม ปุ๋ย
เราขออนุญาตบินแบบ
เปย
ระบำโกโกวา
บราซิล
เล่เข้ามาครับลูกค้าเล่เข้ามาถ้าไม่มากูดึง
ขณะนี้สายการบินของเรามาจอดป้ายที่สุขุมวิทแถวบราซิล
จ้า อย่าโอ๊ยตายแล้วจากไป โป้งเองจ้าโป้งเอง
ทำการจอดรถรอลูกค้า
จ้า
มาจ้า
จ้า โอ๊ยตายแล้วบราซิลมีสุขุมวิทโอ๊ย
มาจ้าเล่เข้ามาสายการบินสุขุมวิทบราซิลถ้าไม่มากูดึง
ไม่ไป
อุ๊ย
และดู
โอ้โหไม่ถามความสมัครใจกูเลย
บริการลูกค้าแป๊บ กล่าวเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
ย่านี่ไงโป้งเองเฮ้ยเดี๋ยว
ณสถานีต่อไปประเทศบราซิล
เอ้ย โอ้ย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 
อำเภอบ้านหนองเขียดเปียกใกล้ถึงที่บริการแล้วดังนั้นถ้าใครต้องการที่จะลงโกดกระดิ่งได้เลย
ฮะ อำเภออะไรวะ โอ้ โป้งเอง ย่า บ้านหนองเขียดเปียกกดกระดิ่งแล้วจ้า
เดี๋ยวนะคำถามต่อไปคือมึงจะลงยังไง
และสำหรับผู้โดยสารทุกท่านที่หิว
ไง โอ๊ยนี่โป๊ะโอ้โอ้โอ้ย่า
ทางสายการบินของเรา มีของว่างไว้ให้รับประทานและเติมได้เลยเดี๋ยว
อย่าโอ๊ยอะไรนะเติมโอ๊ยโอ๊ยอะไรนะสายการบินนี่มีให้เติมโอ๊ยตายแล้วเติมเพื่อบินแล้วบินขึ้นไปก็เติมอีกรอบนึงโอ๊ยลอยได้ลอย double ลอย
และถ้าหากผู้โดยสารท่านใดไม่เชื่อฟังก็โดนนี่
อย่า อย่า ไม่ตายหรอกค่ะแน่จริงเข้ามาสิ
และนี่ก็คือสจ๊วตประจำเครื่องบินของเรา
เดี๋ยวดูยังไงก็โจ๊กเกอร์ซาต้าทำไรอ่ะ
ดักรอให้บริการลูกค้าหยาน
อย่าเฮ้ยเดี๋ยว ยาย
สนใจเที่ยวบินบราซิลไหม
เอ้ยพี่ตา ใจเย็นนี่
นี่ไงการโปรยปลายแบบบราซิล
พี่ตา อย่า
เป็นไงบ้างหยานพนักงานสายการบินของเราบริการดีไหม
ก็บริการดีอยู่นะพี่ต้าว่าแต่ เขาจะเกาหว่างขาอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
อ๋อที่พนักงานสายการบินเขาเกาเพราะว่าเขาเป็นสังคัง
โอ๊ยตายแล้วสายการบินสังคังโอ๊
แล้วมึงไม่ดูแลความสะอาดเรื่องความปลอดภัยด้านสังคังในสายการบินมึงหน่อยแล้วกัปตัน
ย เชื้อสังคังระบาดนั่นแหละคุณซิตี้ welcome Resident Evil สังคัง
บ้านหนองเขียดแอบแอนะประเทศบราซิลใกล้ถึง
อย่าเข้ามานะ โอ้โห
อยู่วิญญ
แล้วจ้าผู้
เดี๋ยว
าณ
โดยสารที่จะลงบ้านหนองเขียดแอบแอได้โปรดกดกระดิ่งโอ้
อย่า อย่า อะไรนะเติม ให้นี่โอ๊ย
โอ้ โอ้ได้โปรดอยู่ในความสงบด้วยครับตอนนี้
โกโกวา
กับตันแย่แล้ว
โกโกวาเนี่ยบราซิล
กัปตันตายแล้ว
อ้าวกัปตันตายแล้วแล้วใครขับเครื่องอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วรอดแคล้วคลาดปลอดภัย
โอ้ยตายแล้วเราจะตายกันหมดกัปตันทิ้งพวกเราแล้วกัปตันเป็นสังคังทิ้งพวกเราแล้วโอ้ยสายการบินสังคังกูกาไปแล้วเชียวสังคังดิจิตอล
ไม่ต้องมาสวดไม่ต้องมาร้องไอ้พวกปึกแป้นปีกเครื่องบินของเรามีระบบ autopilot มันสามารถบินและลงจอดได้อัตโนมัติแค่นั้นแหละ
โอ้โหเอาเงี้ย กูไม่ได้จะไปค่ะ ไม่ได้จะไปโว้ยอย่าเจิมไอ้
เดี๋ยว
จ้าโอ้ยว่าจะขึ้นไปเติมบนเครื่องอยู่
Mayday Mayday ณขณะนี้เครื่องของเรากำลังทำการลงจอดที่บ้านหนองเขียดอีโมแอบแอณประเทศบราซิล
เดี๋ยว ย่าบ้านน้องเขียดที่โมก
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านอยู่ในความสงบและก็รัดเข็มขัดให้ปลอดภัย
เดี๋ยวสนามบินของประเทศบราซิลชื่ออะไรนะ
เรียนผู้โดยสารทุกท่านถ้าหากผู้โดยสารทุกท่านลงจากเครื่องเราแล้วมีอาการคันระหว่างเป้าแล้วก็ที่หว่างขา
ฮะเอ้ย
ได้โปรดอย่าตื่นตระหนกและ
โก
เอ้ย
โกวาโอ๊ยคันอะไรวะเนี่ย
ตกใจเพราะมันเป็นเพียงแค่ผลกระทบ
เอ้ย
โกโกวาคันเหลือเกิน
ระหว่างทางที่เราบินมาบราซิลเท่านั้น
โกโกวาคัน
ทุกครั้งที่บินเข้าสู่น่านฟ้าบราซิลจะมีอาการคันระหว่างขาเท่านั้นเองครับ
โกโกวา
เดี๋ยวกัปตันกูว่ามึงแถแน่นอน
ขอขอบคุณ คันขอขอบคุณทุกท่านที่มั่นใจในสายการบินของเราอ๋อค่ะ
เจริญแล้วมึงกัปตันจะนั่งเก่าแล้วผู้โดยสารอย่างเราจะเหลืออะไรล่ะเฮ้ยเที่ยวบินสังคัง แล้วทำไมไม่ปิดมันไปวะรู้ว่าเป็นสังคังมันระบาดไปทั่วเมืองแล้วเนี่ยโอ๊ยตายแล้วโรคติดต่อทางสังคัง
โอ้ยผีชีวาตายแล้วติดเชื้อสังคังผีชีวาผีชีวาอาจจะเป็นผีชีวาเฮ้ยตายแล้วหมดกันผีชีวาจะเป็นผีสังคังเฮ้ยภาค8
และคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผม หากมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสอบนะครับผม และใครที่กำลังสอบอยู่เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ผ่านทุกวิชาไม่ตกเลยสักคนเดียวนะจ๊ะ และใครที่กำลังทำงานอยู่หรือหนักหนักหนากับการทำงานมากก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม เงินทองไหลมาเทมาสู้ๆนะจ๊ะเพื่อครอบครัวเพื่อนนั่นเพื่อนนี่ <laughs> เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายรักทุกคนและเป็นห่วงทุกคนเสมอนะครับ จะอยู่ตรงนี้เสมอเลยเหงาเหงาก็แวะมาดูกันได้นะจ๊ะ คอมเมนต์เล่นกันได้งุย